ฮักแพงวรัญญาพรดาวดวงใหม่แห่งวงการหมอลำหรือไม่คะทุกคน ล่าสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่ฮักแพงวรัญญาพรก็เก็บเรียบสำหรับยอดวิว 1 ล้านวิวค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคลิปลงเองคลิปคนอื่นเอามาลงหรือคลิปในแอปตอตอในแอปแดง หรือว่าในแอปฟ้าของเรานั่นเองก็คือ Facebook จะบอกว่าล้านวิวแตกเยอะมากๆในช่วงนี้ แล้วก็มีทางเพจหมอลำหลายๆเพจเอามาเล่นข่าวน้องนะคะ ในการที่ว่าเนี่ยด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นศิลปิน gen ใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆในปี 67 ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นศิลปินที่มากความสามารถคนหนึ่งเลยค่ะ ในค่ายลำเพลินโชว์นะทุกคน แล้วก็มีเพจเพจหนึ่งเนี่ยเป็นเพจหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการมาพูดถึงน้องฮักแพงว่าดาวดวงใหม่ฮักแพงวรัญญาพรค่ะฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยเป็นดาวรุ่งใหม่แห่งวงการหมอลำสาวน้อย ผู้มากความสามารถจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ไม่เพียงแต่น้ำเสียงใสแต่เป็นเอกลักษณ์ แต่ยังเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความสามารถที่รอบด้านมากๆนะคะ แล้วก็บอกว่าจนกลายเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC สิ่งที่ทำให้ฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยโดดเด่นก็คือน้ำเสียง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ลีลาการร้องการถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างดี นอกจากนี้การแสดงบนเวทีของเธอนั้นยังดึงดูดสายตาไม่ว่าจะเป็นลีลาการฟ้อน การอ่อนช้อยงดงามตามฉบับของหมอลำท่าเต้นที่แข็งแรงทันสมัย สะใจสะกดใจผู้ชมได้อย่างอยู่หมัดนะคะ แล้วก็บอกว่าอยู่ที่ความสามารถที่หลากหลายบวกกับความตั้งใจความมุ่งมั่นของฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยจนกลายเป็นดาวดวงใหม่ที่ส่องสว่างในวงการหมอลำเป็นอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพที่น่าจับตามอง แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตในเส้นทางบันเทิงต่อไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่สาวเนยเห็นเนี่ยก็คืออยากมาพูดถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรด้วย เพราะว่าช่วงนี้นี่ฮักแพงวรัญญาพรต้องบอกเลยว่ากระแสกำลังมา ไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำอะไรต่างๆ นานา แล้วดราม่ามันสามารถหนุนนำให้น้องเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้ได้ในความที่น้องน่ะมีสปิริตความแข็งแรงในการต่อต้านกับดราม่าทุกดราม่าที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แล้วฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยอีกคลิปหนึ่งนะคะที่น้องเอามาลงแล้วทำให้คนน่ะเป็นกระแส 1.4 ล้านวิวในปัจจุบันนี้นะคะคือเพลงที่น้องร้องเพลงซาดนาฮักน้องในเดอร์ฮักแพงวรัญญาพรก่อนหน้านี้คลิปนี้นะคะ ทางเฮียหน่อยหมอลำไอดอลได้มีการเอาไปลงค่ะฮักแพงก็ได้แชร์ขอบคุณพ่อหน่อยจ้า ซึ่งหลายๆคนเข้าไปเห็นแล้วนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฮักแพงเนี่ยความสามารถล้นเหลือจริงๆค่ะ จะพามาฟังสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับ เพลงเพลงนี้ของน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะ
ขอให้แฟนของน้องไปดี สมหวังกับฮักครั้งนี้ อย่าได้มีสิ่งใดมอง
ประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะจะเห็นแล้วสำหรับคลิปเต็ม คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ ในเรื่องเสียงของน้องเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะมากๆชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพราะมากคนก็ถามว่า คนนี้ชื่ออะไรทำไมร้องเพลงเพราะจังนะคะ น้องคนนี้มีครบทุกอย่างในตัวอนาคตไปไกล ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครนะคะ แล้วก็ล่าสุดเห็นทางน้องฮักแพงแชร์มานะคะ เป็นเนี่ยเขาเอามาลงนะคะ บอกว่าเนี่ยสุดปัง 1.4 คนชมในแอปต่อต่อ 1.4 ล้านวิวคนชม คนก็อยากให้ทุกคนนะเข้าไปฟังนะคะ น้องบอกว่าเนี่ยใครอยากฟังเพลงเต็มบ้างคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับเพลงเพลงนี้ซาดหน้าฮักน้องในเด้อค่ะทุกคน มีเพลงเต็มด้วยนะ ถ้าอยากฟังเดี๋ยวน้องจะจัดการให้นะคะ อาจจะยังไม่ร้องแต่ถ้าสำหรับใครอยากฟังเนี่ย น้องจะจัดการให้แน่นอนสำหรับเพลงเต็มของเพลงซาดหน้าฮักน้องแน่เด้อค่ะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วต้องบอกเลยว่าฮักแพงเนี่ยตอนนี้กระแสคือมาแรงจริงๆนะคะ ไม่มีแผ่วเลยนะคะ ในช่วงนี้ยิ่งปีนี้หลายๆคนแว่วๆมาว่าจะเป็นปีทองของศิลปินที่ชื่อฮักแพงวรัญญาพรอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะว่าจะจริงหรือไม่จริงรอเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ผลงานทุกอย่างนะคะ แล้วน้องเนี่ยมีสปิริตต่างๆ ในการทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ อย่างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ เห็นว่าหกล้มนะคะ บนเวทีแต่น้องสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆเลย จากที่คนจะสมน้ำหน้ากลายเป็นคนชมค่ะทุกคน ปกตินี่พูดตรงๆฮักแพงทำอะไรคนรอเหยียบเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยทำไมเธอถึงมีสปิริตขนาดนี้ ถ้าเป็นสาวเนยนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ไปไม่เป็นแหละร้องเพลงต่อไม่ได้แล้วร้องโอ๊ยแล้วนะคะทุกคน ถ้าลื่นล้มโอ๊ยลื่นล้มขนาดนั้นนะคือร้องโอ๊ยไปแล้วนะคะ แต่น้องน่ะคือแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆ คนก็ตัดลงเต็มเพจ Facebook เลยนะคะ ในวันนี้ที่ผ่านมาเนาะเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเห็นแล้วค่ะสำหรับฮักแพงวรัญญาพร และก่อนจะปิดคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคิวงานของน้องฮักแพง ในเดือนมกราคม 2568 นี้เพิ่งผ่านมาแค่ 6-7 วันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตคิวงานถึงวันที่ 30 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะว่าฮักแพงน่ะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนใครใกล้ตรงไหนนะคะ สามารถเดินทางไปให้กำลังใจน้องได้ค่ะ สาวเนยดูแล้วนะคะ ไม่ใกล้ที่สาวเนยอยู่สักที่หนึ่งเลยเสียดายมากๆเลยขอเริ่มจากวันที่ 10 ก็แล้วกันเพราะว่าวันที่ 6 มันผ่านมาแล้ว วันที่ 10 มกราคมอยู่ที่ตลาดนัดคลองถม มัญจาคีรีนะคะอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันที่ 11 มกราคมอยู่ที่พุทธมณฑลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันที่ 15 มกราคมอยู่ที่บ้านหนองปรือตำบลลุงประดู่ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 17 มกราคมอยู่ที่บึงพุทชานะคะบึงพุทธา แล้วก็ตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขออภัยที่อ่านผิดนะคะ แล้วก็วันที่ 18 มกราคมอยู่ที่ 3 แยกหนองพระองค์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็วันที่ 19 นะคะ อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอบึงบรูจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็วันที่ 23 มกราคมอยู่ที่งานบิ๊กซี วันที่ 24 มกราคมอยู่ที่แยกสัตหีบชลบุรี แยกเจค่ะ วันที่ 25 มกราคมอยู่ที่โป่งสะเก็ดหนองแคอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ส่วนที่วันที่ 28 นะคะ ก็คืออยู่ที่วัดเนื่องจำนง วัดเนื่องจำนง ตำบลหนองซากอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี วันที่ 29 มกราคมอยู่ที่วัดกองเงินเวรุวันนะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรี วันที่ 30 มกราคมอยู่ที่บ้านโพตลาด เอ้ย บ้านตลาดโพค่ะทุกคน อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต้องขออภัยที่อ่านผิดนะคะ ตัวเล็กเกินไปนะคะสายตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ ขออภัยจริงๆนะคะ แต่ก็สามารถไปได้นะคะ ตามน้องไปได้ไปให้กำลังใจน้องฮักแพงวรัญญาพรแล้วก็น้องๆเจนใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นแดนซงแดนเซอร์นักดนตรีคอนวอยผู้บริหารไปให้กำลังใจกันได้ค่ะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวสุดสะพรึงนะคะของสาวน้อยนะคะ อย่างเช่นน้องฮักแพงวรัญญาพรมาเล่าให้แม่พ่อแม่แม่ FC รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากไปติดตามน้องด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่คอยติดตามสาวน้อย Esarn kabkhao นะคะ ที่บางวันก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ บางวันก็พูดรู้เรื่องบางวันก็พูดไม่รู้เรื่องค่ะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ารีบวันนี้พูดเร็วจริง ๆ อัดคลิปอยู่ตอนนี้จะไม่ใช่จะตี 1แล้วหรอนะคะ ก็คือเริ่มเบลอแล้วนะคะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ